ยี่สิบแปด กรกฎา วาระมิ่ง มงคลยิ่ง ผองไทยต่างสุขศรี เฉลิมพระชนพรรษา มหาภูมิ ขอพระองค์ทรงมีสุขฤทัย ขอเทพไท้อวยชัยหทัยประสงค์ สมดังองค์ทรงดำริพิสมัย ขอทรงพระเกษมสุขทุกคราไป ศูนย์รวมใจทั่วแคว้นแดนประกาย เฉลิมพระชนมายุสุภราช ไทยทั้งชาติน้อมจิตอุทิศถวาย เปี่ยมเมตตาพระกรุณาไม่เสื่อมคลาย ปวงข้าหมายภักดีทุกชีวัน ขอพลานามัยองค์ไอศูนย์ สิริสมบูรณ์พูนเพิ่มให้แข็งขัน ทรงสง่าเกรียงไกรในราชพันธ์ องค์ราชันของไทยถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี